สวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันที่ แปด พฤษภาคม พระพรจากมานาประจำวันนะครับ เป็นการแบ่งปันข้อคิดและพระพรที่ได้รับนะครับ จากการใช้เวลากับพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้านะครับ ในวันนี้ คู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันนำเราอ่านด้วยกันจาก พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่หกนะครับ ข้อที่สิบห้าจนถึงข้อที่ยี่สิบสาม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้รับใช้พระเจ้าและเป็นผู้เผยพระวจนะนะครับ ที่ชื่อว่าเอลีชา เอลีชาเป็นคนที่ต่อมาจากเอลียานะครับ เอลียาถูกเรียกว่าเป็นผู้เผยพระวจนะ คนที่สำคัญและคนที่ยิ่งใหญ่ และเอลีชาขอฤทธิอำนาจฤทธานุภาพจากพระเจ้าเป็นสองเท่านะครับ และเมื่อพระเยซูจำแลงพระกายในพระกิตติคุณนะครับ มีเอลียาและโมเสสนะครับมาอยู่กับพระองค์ นั้นมีตัวแทนทั้งธรรมบัญญัติและตัวแทนทั้งผู้เผยพระวจนะหรือว่า ผู้ ที่ทำหน้าที่ของพระเจ้าทั้งคู่นะครับ ตรงนี้ลองมาอ่านนะครับจากสองพงศ์กษัตริย์ บทที่หกถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าด้วยกันนะครับ เมื่อคนใช้ของคนแห่งพระเจ้าตื่นขึ้นมาเวลาเช้าตรู่แล้วออกไปดูเถิด กองทัพพร้อมกับม้าและรถรบก็ล้อมเมืองไว้ และคนใช้นั้นบอกท่านว่า อนิจจา นายของข้าพเจ้า เราจะทำอย่างไรดี ท่านตอบว่า อย่ากลัวเลย เพราะฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขา แล้วเอลีชาก็อธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเบิกตาของเขาเพื่อเขาจะได้เห็น พระเจ้าทรงเบิกตาของชายหนุ่มคนนั้น และเขาได้เห็น และดูเถิดที่ภูเขาก็เต็มไปด้วยม้า และรถรบเพลิงอยู่รอบเอลีชา และเมื่อคนซีเรียลงมารบกับท่าน เอลีชาก็อธิษฐานพระเจ้าว่า ขอทรงโปรดให้คนเหล่านี้ตาบอดไปเสีย พระองค์จึงทรงให้เขาทั้งหลายตาบอดไปตามคำอธิษฐานของเอลีชา และเอลีชาบอกคนเหล่านั้นว่า ไม่ใช่ทางนี้ และไม่ใช่เมืองนี้ จงตามข้ามา และข้าจะพาไปยังคนนั้น ซึ่งเจ้าแสวงหา แล้วท่านก็พาเขาไปกรุงสมาเรีย และอยู่มาพอเข้าไปในกรุงสมาเรีย เอลีชาก็ทูลว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเบิกตาของคนเหล่านี้เพื่อเขาจะเห็นได้ พระเจ้าจึงทรงเบิกตาของเขาทั้งหลาย และเขาทั้งหลายก็เห็น และนี่แน่เขามาอยู่กลางกรุงสมาเรีย และเมื่อพระราชาอิสราเอลเห็นเขาเข้า จึงตรัสกับเอลีชาว่า บิดาของข้าพเจ้าจะให้ข้าพเจ้าฆ่าเขาเสีย หรือจะให้ข้าพเจ้าฆ่าเขาเสียหรือ ท่านก็ทูลตอบว่า ขอพระองค์ทรงอย่าประหารเขาเสีย พระองค์จะประหารคนที่จับมาเป็นเชลยเสียด้วยดาบ และด้วยธนูของพระองค์หรือ ขอทรงโปรดจัดอาหารและน้ำให้เขารับประทานและดื่ม และปล่อยให้เขาไปหาเจ้านายของเขาเถิด พระองค์จึงทรงจัดการเลี้ยงใหญ่ให้เขา และเมื่อเขาได้กินและดื่ม แล้วก็ทรงปล่อยเขาไป และเขาทั้งหลายได้กลับไปหาเจ้านายของตน และพวกซีเรียมิได้มาปล้นในแผ่นดินอิสราเอลอีกเลย ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็การปกป้องของพระเจ้าที่มาถึงประเทศอิสราเอลนะครับ เราใช้คำถามคิดไปด้วยกันว่าวันนี้เนี่ยมีบทเรียนอะไรบ้างสำหรับเรานะครับถามข้อแรกคือจากวันนี้เนี่ยมีข้อไหนที่แตะใจหรือเป็นข้อประทับใจนะครับ หรือมีข้อไหนที่อยากจะเข้าใจเพิ่มเติมบ้าง สำหรับผมนะครับตอนนี้ย้ำเสมอว่าคนของพระเจ้ามีมากกว่าเสมอนะครับมีทูตสวรรค์เป็นโกดโกดเป็น Google ใช่ไหมเป็นล้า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 นนะครับ นั้นจำนวนไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับพระเจ้า น่าคิดนะครับว่าถ้าจำนวนไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับพระเจ้าแสดงว่าพระเจ้าไม่ได้ดูที่จำนวนแต่พระเจ้าดูที่ ใจหรือดูที่ สิ่งที่อยู่ภายในมากกว่านะครับ จอห์น น็อกซ์นะครับที่เป็นผู้นำคริสเตียนในสกอตแลนด์ใช่ไหมครับ ที่มีคำพูดประโยคสำคัญบอกว่าขอสกอตแลนด์ไม่งั้นเขาจะขอตายดีกว่า เขามีคำพูดเหมือนกันนะครับบอกว่า คนเดียวร่วมกับพระเจ้าก็เป็นเสียงส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเรา อยู่ข้างพระเจ้าถ้าเราทำงานของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำเราอยู่ แม้ว่าอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวลำพังนะครับ แต่ไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอน ถ้าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้านะครับไม่ต้องกลัวว่าเสียงส่วนใหญ่จะว่าอย่างไร และที่สองนะครับที่ประทับใจในวันนี้คือมีทั้งเปิดตาและปิดตาใช่ไหมครับ พระเจ้าสามารถทำได้ทั้งเปิดตาของเราและปิดตาของเรา แล้วไม่ใช่เปิดตาหรือปิดตาแค่ฝ่ายร่างกายคนตาบอดมองเห็นเท่านั้นนะครับ ฝ่ายวิญญาณด้วยเช่นเดียวกัน คนใช้ของเอลีชานะครับไม่เห็น กองทัพของพระเจ้าที่เป็นทูตสวรรค์ที่อยู่มิติฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าเปิดตาให้เขาเห็นได้ แล้วพระเจ้าปิดตากองทัพในฝ่ายร่างกายให้มองไม่เห็น และอีกทีก็เปิดให้เห็นได้ ดังนั้นเนี่ยผมว่าเวลาเราประกาศหรือเวลาเราทำสิ่งใดก็ตาม เราน่าจะอธิษฐานขอพระเจ้าเปิดตาฝ่ายวิญญาณเราให้เห็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำขอพระเจ้าช่วยเราที่คนที่เราไปประกาศหรือพูดเรื่องพระเจ้าเขาไม่ใช่ด้วย สายตาฝ่ายโลกเท่านั้นแต่เป็นสายตาฝ่ายวิญญาณที่จะทำงาน กับเขาและที่เขาจะมองเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าหรือสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำครับ และอย่างสุดท้ายที่ประทับใจวันนี้คือ คำสอนของพระเยซูเนี่ยที่บอกว่าจงรักศัตรูของท่านไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลายคนเนี่ยที่เป็นคริสเตียนมักจะบอกว่าพระเจ้าในพันธสัญญาเดิม กับพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่ที่สำแดงผ่านพระเยซูคริสต์เนี่ย ไม่เหมือนกันเลย แต่ที่จริงพระเจ้าของเราไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในตอนนี้เอลีชาทำอะไรครับ พระเจ้าสอนให้ตอบแทนการชั่วด้วยการดี ให้เลี้ยงอาหาร ให้จัดสำรับ ปกป้องเขาไว้ไม่ให้เขาถูกประหาร ตั้งแต่ในพันธสัญญาเดิมแล้ว พระเจ้าสอนให้ตอบแทนการชั่วด้วยการดีใช่ไหมครับ เหมือนในพระธรรมโรมบอกไว้ ตั้งแต่ในพันธสัญญาเดิมแล้ว ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงเลย งั้นวันนี้เราเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่าบอกว่าเราจะทำเหมือนพันธสัญญาเดิม ตาต่อตา ฟันต่อฟัน แต่ขอให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง เหมือนอย่างที่พระเจ้าให้ไว้ตั้งแต่ในเลวีนิติ และพระเยซูก็บอกว่านี่เป็นข้อสำคัญที่สุดในพระคัมภีร์ทั้งหมดนะครับ พี่น้องมีข้อไหนที่เป็นข้อประทับใจลองมาแบ่งปันกันดูนะครับ หรือมีข้อไหนที่เป็นข้อสงสัยก็ลองมาแบ่งปันกันดูนะครับ คำถามข้อที่สองคือจากวันนี้เนี่ย เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ พระคัมภีร์เป็น แหล่งหรือเป็นการเปิดเผยของพระเจ้าที่ทำให้เราเห็นพระลักษณะได้ชัดเจนที่สุดนะครับ ในวันนี้เนี่ย เราเห็นนะครับว่าพระเจ้ามีฤทธานุภาพนะครับ สามารถช่วยได้ และพระเจ้าช่วยได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนหรือขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ในมือ สำหรับผมเองผมคิดนะครับว่ามีหลายอย่างที่พระเจ้าอวยพระพรได้ มากกว่าในทางอื่นๆนะครับงั้นชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่เปิดรับพระพรอย่างไร จะเป็นชีวิตที่เปิดให้พระเจ้าสำแดงฤทธานุภาพหรือการกระทำกิจของพระเจ้าในชีวิตของเราอย่างไร ทางหนึ่งคือถ้าเราฝ่าฝืนหรือไม่ได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะรอคอยการ อวยพรของพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่ยากลำบากนะครับ หรือถ้าเรา พึ่งพาตัวเองและความรอบรู้ของตัวเองโดยไม่เปิดโอกาสหรือไม่ทูลถามพระเจ้าเลย เราจะให้พระเจ้าช่วยเหลืออย่างไรนะครับ และอย่างที่สองที่เป็นพระลักษณะของพระเจ้าที่วันนี้เห็นนะครับ คือพระเจ้ามีพระทัยเมตตานะครับ ความเมตตาของเอลีชาไม่ใช่ความเมตตาของเขาเองนะครับ แต่เป็นพระทัยเมตตาที่เห็นจากพระเจ้าก่อน นะครับ งานพระเจ้าที่บอกว่าให้ทำความดีต่อศัตรู ไม่ใช่เพื่อให้เขา ได้รับผลร้ายหรือให้เขาแค้นมากขึ้นหรืออะไรนะครับ แต่พระเจ้ามีพระทัยเมตตาจริงๆ เราเองก่อนที่จะได้กลับใจใหม่มาเชื่อพระเจ้า เราทุกคนล้วนแล้ว แต่เป็นคนบาปและเป็นศัตรูของพระองค์เหมือนกัน พระเจ้ายังมีพระทัยเมตตาต่อเราเลย ดังนั้นอย่ากีดกันความรักหรือพระทัยเมตตาของพระเจ้ากับคนอื่นครับ ขอให้เราสำแดงพระทัยเมตตาของพระเจ้ากับคนอื่นด้วยเหมือนกัน คำถามข้อที่สามนะครับ คือจากวันนี้เนี่ยเราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับผมวันนี้คือ สิ่งรอบข้างที่เรามองเห็นใช่ไหมครับหรือที่เราสัมผัสหรือที่เรากำลังแบกอยู่ อาจจะท่วมท้นเราได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญคืออย่าลืมมองด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณ มองไปที่พระเจ้าที่มีฤทธานุภาพที่ช่วยได้ และไม่ใช่แค่มีฤทธิ์ช่วยได้ มีพระทัยเมตตาที่จะช่วยได้ด้วยแน่นอนเหมือนกันนะครับ วันนี้ไม่ว่าสายตาเรา มองเห็นอะไร มือของเรากำลัง หยิบจับอะไรแล้วมันท่วมท้นตัวเรา อย่าลืมร้องทูลกับพระเจ้านะครับอย่าลืมนิ่งสงบต่อหน้าพระเจ้า แล้วมองเห็นว่าพระเจ้ามีทั้งฤทธานุภาพและมีพระทัยเมตตาที่จะช่วยได้นะครับ ลักษณะมนุษย์อย่างที่สองที่เห็นคือมาจากเอลีชานะครับคือคนของพระเจ้าเนี่ย ต้อง ไปที่ไหนเนี่ยมีพระคุณไปที่นั่นมีความเมตตาไปถึงที่นั่น กษัตริย์ใช่ไหมครับของสมาเรียที่เป็นเมืองหลวงของอิสราเอลฝ่ายเหนือเนี่ย บอกเลยบอกประหารเลยไหมฆ่าเลยดีกว่า แต่คนของพระเจ้าบอกว่าอะไรครับ อย่า ต้องสำแดงความเมตตาสำแดงพระคุณถึงเขา เราให้เลี้ยงอาหารใช่ไหมครับ นั้นไม่น่าเชื่อนะครับขอบคุณพระเจ้า กษัตริย์เชื่อด้วยนะครับ คนของพระเจ้าน่าจะนำพระคุณและความเมตตาไปแล้วเราได้ตะหวังว่าคนที่มีอำนาจคนที่อยู่รอบข้างเรา จะ ทำตามหรือจะ ใช้พระคุณและความเมตตาแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่สุดท้ายลักษณะมนุษย์ที่เห็นวันนี้นะครับคือ สิ่งดีที่เราทำหรือพระคุณที่เราสำแดงไปนะครับ อย่าคิดเป็นดอกเบี้ยอย่าคิดเป็นตัวเลขนะครับอย่าคิดเป็นบัญชีไว้ แต่ขอให้เราทำดี หรือสำแดงพระคุณโดย ไม่คิด อะไรตอบแทนครับ เพราะว่าคนที่จดบัญชีไว้ไม่ใช่เรานะครับ ควรจะเป็นพระเจ้าหรือควรจะเป็นคนอื่น และแน่นอนนะครับมันจะไม่สูญเปล่าแน่นอน สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้นะครับคือ ข้อนี้ใช่ไหมครับ ฝ่าย พวกซีเรีย ไม่ได้มาปล้นในแผ่นดินอิสราเอลอีกเลย ผมก็คิดนะว่าถ้าเราเป็นทหารที่ จะไป ฆ่าเขา ตาบอดถูกพาเข้าไปในเมืองหลวง มองเห็นอีกทีแล้วคิดว่าต้องตายแน่ๆแต่ได้กินข้าว กินอาหารอย่างดีแล้วก็ถูกส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัย ถ้าผู้นำของเราเกณฑ์ให้เราไปรบกับคนเหล่านี้อีกทีหนึ่งเราจะไปหรือเปล่านะครับ แล้วผมคนหนึ่งคงหาวิธีเลี่ยงที่จะไม่ไปเพราะว่าเขามีพระคุณกับเรา หรือเขาน่ากลัวมากนะครับ และเช่นเดียวกัน มันไม่สูญเปล่าแน่นอนนะครับ เราไม่รู้ว่าคนที่เราช่วย คนที่เราทำดีกับเขา วันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาในทางไหนนะครับ และแม้ว่าไม่ย้อนมาในทางของคนนั้น พระเจ้าของเราที่เป็นพระเจ้าที่ประเสริฐและแสนดี ก็พอใจในการที่เราจะทำดีและทำสิ่งที่ประเสริฐต่อคนรอบข้างเหมือนกันนะครับ คำถามข้อสุดท้ายนะครับ ที่สำคัญเสมอคือจากวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามีอะไรบ้างที่นำมาใช้กับชีวิตของเราได้ อย่าเพียงแค่ฟังใช่ไหมครับ ที่อาจจะผ่านไปหรืออย่าเพียงแค่อ่าน ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ คิดถึงสิ่งที่พระเจ้าสอนในวันนี้ เป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราใช้ในชีวิตของเรา หรือมีใครบ้างที่อาจจะเป็นกองทัพซีเรีย หรือใครบ้างที่จะเป็นลูกน้องของเราที่ต้องอธิษฐานเผื่อให้พระเจ้าเปิดตาฝ่ายวิญญาณ หรือตัวเราเอง หรือเราจะเป็นเอลีชาที่อธิษฐานทูลขอ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ คิดถึงคนอื่นที่อยู่ในชีวิตของเราด้วยนะครับ ท้ายนี้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับตัวอย่าง ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แม้ในช่วงเวลาที่ แผ่นดินหรือการปกครองเต็มไปด้วยกษัตริย์ที่ชั่วร้ายหรือการปกครองที่ชั่วร้าย พระเจ้ายังส่งเอลียาและเอลิชามาเพื่อพวกเขา และในวันนี้เรามีพระเยซูที่เป็นใหญ่ยิ่งกว่าเอลียาและเอลิชา ขอบคุณพระเจ้าที่พระหัตถ์ของพระองค์ ไม่เคยสั้นไป พระเจ้ายังมีฤทธานุภาพอย่างไรในวันนั้น วันนี้ก็ยังมีฤทธานุภาพเช่นนั้น ขอให้เรามีสายตาฝ่ายวิญญาณที่จะเห็น การช่วยเหลือของพระเจ้า เห็นถึง เส้นทางที่พระเจ้าอยู่ เพื่อที่เราจะได้ไม่ออกจากเส้นทางเหล่านั้น เจ้าให้เราในวันนี้ได้ตอบแทนการที่ไม่ดี การชั่วร้ายหรือคนที่ประสงค์ร้ายด้วยการดี เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงทำด้วยเหมือนกัน ด้วยไว้ใจว่าพระเจ้าจะดูแลส่วนที่เหลือให้แก่เรา พระเจ้าทรงสอนและทรงนำเราในวันนี้ ปกป้องเราด้วย พระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงปกป้อง กรุงสมาเรียไว้ ปกป้องเอลีชาไว้ เราฝากชีวิตของเราไว้กับพระองค์ ที่ฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับ ขอพระเจ้าเป็นกำลังในวันนี้ ขอพระเจ้าเปิดตาใจ เปิดตาฝ่ายวิญญาณเราทุกคนนะครับ เพื่อเห็น ฤทธานุภาพและกองทัพของพระเจ้าด้วยกันครับในวันนี้ วันนี้สวัสดีครับ